เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นมิตซูครับมิตซูบิชิแลนเซอร์ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่องเกียร์ดี สียังสวยครับ สีขาวเงางามทั้งคันนะครับ เงาฉ่ำมีสปอยเลอร์หลัง มีสเกิร์ตล่างด้วยครับ ชุดแต่งรอบคัน เล่มชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาดครับ เครื่องดีเดินเรียบเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนคมครับ แอร์เย็นฉ่ำๆภายในสวยเบาะผ้าอย่างสภาพดีไม่ขาด กระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้ครบเลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆบางๆ ไม่มีรอยชนหนักครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รถสวยๆราคาสวยๆครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรสาคร เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ